ครับสวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ ค่ำๆจักหน่อย มื้อนี้ลุงอ้วนก็สิ ได้มาถ่ายทำ ลงคลิป ในสวนยาง เพราะว่าสิมามีแนวเอาอยู่มื้อนี้มากับลูกชาย
นอนแท้บ่ล่ะพ่อ
<laughs> มาเอาแม่นอนเว้น อันภาษาบ้านเฮาเอิ้นแม่นอนเว้นให้มันต่อกับต่อน้อย ลุงอ้วนเคยเอาอยู่
นอนแท้บ่ล่ะ
มันบ่ค่อยมีดอกว่าแบบนี้ มันโดนจังได้เห็นเทื่อหนึ่ง อันนี้สวนยางพี่สาว ตะกี้ก็ได้เป็นคนมาปลูกเป็นคนดูแลล่ะสวนนี่ ได้กรีดได้เบิ่งได้แยงต้องหลายปี เจ้าของเขาขึ้นมาก็ได้เขามาเฮ็ดเอา พอดีมาเห็น แม่นอนเว้นหรือโตนอนเว้นนี่แหละ เป็นหั่งก็สิบ่จูดเพิ่นดอกให้เพิ่น ได้ขยายพันธุ์ต่อไปก็สิใช้ วิธีการเอาสมัยใหม่คือเอาน้ำมัน ครับ น้ำมันเบนซินอัด ปิดทางออกทางเขาพะโลดนะครับซึ่ง นี่คือหั่งแม่นอนเว้นเพิ่นสิยาวๆดอกเพิ่นสิบ่กลม สิบ่กลมคือหั่งต่อหัวเสือทั่วไป มันนี่เป็นรูปยาวๆลง คือรูป กล้องเข่ารูป แตงโมสั้นยา ความยาวของเพิ่นก็สิประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนี่ล่ะ ครับสมชื่อแม่นอนเว้นเด้ เพราะว่าเพิ่น สิบ่เห็น บินโดดบินเขาจักตัวเลยยามเว้นเพิ่นสินอน <coughs> เอาใส่น้ำมันเห็นพอดีกันกับ ให้ใหญ่กว่าปากกระบอกมันจักหน่อยเด้อ แล้วใส่บ่ถืออัดบ่ถือโอ้ย โตไผโตมันเด้ มันก็เฮ็ดน้อยแท้
พอดีพ่อ
คือใส่ คือใส่หน่อยคือแต่ มันสิว่าหลุบก็ไปได้หั่นบ่ โอ้ย เอารุ่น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  ใส่ปากให้มันถือเด้อ ปากบ่ถือตัวไผตัวมันทั้งหุ่นกับทั้งนี้ทั้งในมันทันกว่ากัน
ห้อยเบิ่งดีๆเด้อ นอนมัน
<laughs> แม่นอนเว้นแต่ว่าบ่นอนเว้นเด้อ ระวังเด้อแง่มันถือหูเพิ่น ให้น่ะหูน่ะ ติไปหันละ โอ้ยอย่าเฮ็ดทะลุเข้าไปแม่ล่ะ โอ้ยอย่าแย่เข้าไปอายุซะละ
โอ้โห
เห็นบ่เห็นบ่อย่าติง อย่าขยับ โอ้เริ่มทะลุออกมาแล้วเห็นไงเนาะบัดนี้แย่ๆก็ไปแห้งเลยแม่ ทั้งไทยถ้ำทั้งย่านพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันมันคือบ่สลบให้ซาดเอ้ย มันบ่ได้ใส่แผนสองหมดเนาะบัดนี้
แขนสองดูพ่อ
โอ้ย มนอนเว้นเสร็จแล้วตื่นซะตัวบัดนี้ไปแง่มันทะลุเข้าไปเนาะ
พ่อแผนสองด้วย
ถอดออกถอดออกถอดออกเลย
รถหันใช่ไหม
ฮะ
รถรถหันใช่ไหม
แล้วคุณจะจับไปให้พุ่ง ไปเอาผ้ามา หยิบไป
นี่มูนี่ย่านไฟมันต่อเหลียงตัวนี้
ฮะ
มันต่อเหลียงแถว ไฟเนี่ยนะ
มาจับไปให้ไปไปไป
มันบ่นั่นเนาะ
ไปไต่ลงมาใหม่เด้อตัวไปตัวมันเด้อกู ฟังเสียงดูพุ่น ว่าแต่อย่าเฮ็ดลูกขูลงนี่เด้อสวนยางก็อยู่นี่เด้อนี่ ไฟ โอ้แม่หลายครับ ผมซื้อแม่นอนเว้นหลีตัวพักกันนอนมิดซีรี เร็วเร็วเร็วปวดแขนเราได้นี่จับไว้นี่
เรียนอีหลีตัวนี้แม่นอนเป็นอีตัว
โอ้ยมันมันบอกมาเด้อ เพิ่นพากันนอนเว้นเพิ่นบ่ติง ว่าเอาไม้ทะลุเข้าไปแล้วโอ้ยทางแห้งโพด
โอ้ยโมเมนต์ตัวเนาะ
โอ้ย
มันเห็นยันไฟ
เนี่ยเข้าไปจน ห้างมันทะลุเนาะมันก็ ว่าสลบตัวนี่ ยังบึนบึนอยู่เนาะ พิสูจน์แล้วบัดนี้
ที่เด่นพ่อ โมเมนต์ตัว
พิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้ว ถอยก่อนพี่น้องถอยก่อน <laughs> มันบ่แมนซะแล้วสิเมาคือตัว ห้างมันพลอยเนาะ แผนสองแผนสอง โอ้ยางเต็มปูตัวนี้ ไอ้น้องยางอีอ้วนนี่ออกหลายตัวนี้
เห็นสองเลยได้ไหมป้าเขาเจ้าอีกเจ็ดห้าร้อยอีกเด้อ
แต่ลุงอ้วนเฮ็ดลุงอ้วนจีดอยู่พุ่น มันออกดีปะนี่ นี่ช่วงลุงอ้วนจีดประมาณนี้ นี่มันลงหอดพุ่นแล้ว เจ้าของมาดูแล ดูแลให้ตั้งหลายปี
เตรียมหากฎใหม่ไว้นะพ่อ
ห่วย น้ำเอาน้ำมาน้ำบ่ล่ะ
เด้
นี่เห็นมันขูลงเด้อ โอ้ย ยังกระบอกมาเนาะ ทั้งถ่ายทำทั้งถือ โทรศัพท์ทั้งโอ้ย โทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย นั่นความอยาก แต่เวียนอยู่ก็มาจูดไว้ ว่าสิบ่จูดเลยบ่แม่นตัวมันคนละอย่างเลยตัวกับตัว จูดก็ว่าอัน <coughs> ศูนย์พันออกว่าแม่เพิ่นเป็นนี่เบิด หลายครับ โอ้แม่ขูลงข้างล่าง หลายแห่งแลแน่สัตว์ บ่หายคือตัวเนาะอันตัวนี่บ่ได้เด้สิ ก็ได้ห้างแตกปานนี่ มาตัดพดไม้ก็จะ ดับไฟก่อน ไม่สวนยางสวนยูคาเขาเจ้านี่ทุกน้อยกว่านี้ แล้วก็เหอะมานี่ ตบไฟก่อน ตบ ไฟก่อน โอ้ เฮ้ยหมดไปก่อน เห็นเขาสวนยางเขาไปอยู่ข้าเขา ปลาปั๊ม งานเขาเรียกเขาปลาปั๊ม มันเป็นได้ปอขึ้นย่อยซะซะท่าน เป็นได มันจะมีแผนสามบ่
บ่บ่ ไปดอก
เอาไฟมาเอาไฟมาอย่าไปเฮ็ด ลงสิเอาบ่ฟัง มีดเอา บินแซวๆอยู่
ไปบ่ไปบ่ไป นี่คือเตียนเลียงอ่ะ
ฮะ
ไข่เตียนเลียง
คนเอาเขี้ยทางหลังคนเอาเขี้ยนะ โอ้แม่เพิ่น มันมันตระกูลเดียวกับแตนเหลืองเนาะ
พอเปล่งปังเปล่งปังเลย โจมตีนักเถอะ ตัดออกเลยบ่มันต้นไม้
ตัดลงเลยเนาะตัดบ่ตัดตัวใหม่ดิลงเลย เฮ้ยโอ้ยเฮ็ดยังวะ
โอ้ยพอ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  โอ้ย
ยังล่ะ
เงินน้ำมัน
ว่ามันมันตับแล้ว
ให้แจ๋วพ่อ
ฮะ
ให้แจ๋วพ่อ
บ่ เอาละเอาละสีลงสีลง ตะเคียนไหม โอ้ยมันตัวเอาไว้เลยได้ครับอันนี้มัน เป็นแม่นันเวท ออกมาก่อนออกมาก่อนเพื่อกูไปเอา หาแล้วบ่
เป็นวันนี้ก็ได้
<laughs> โอ้ย ห้างบางใหญ่มีแค่นี้ติปอ เอ้ย
เฮ้ยมัน ถ้ามันอยู่ในพรรษาพอดีบัง
ฮะ มันออกเบิดแล้วตัวนี้ ให้มันตัวเอาบ่ได้ อันนี้เป็น แม่นอนเว้นเพิ่นเป็นตระกูล แตนเหลือง โอ้เพิ่นเราบ่หายไปเลย นี่ครับลูกมัน แม่ยังหลายแม่มัน โอ้ยมัน มันก็เป็นตัว ดักแด้ตัวขี่อยู่ตัวนี้ มันไม่มีตัวนางเลยปล่อย <laughs> เอาไปซีดเบ็ดเนาะ เอาไปซีดเบ็ด
เต็มดีปะนี่หรอพ่อ
เอาไปซีดเบ็ดซีดเบ็ด ให้ไปเงี้ยล้อ
เต็มดีอยู่
ให้เงี้ยล้อเงี้ยล้อโอ้ เต็มอยู่ไหม
เต็มดีอยู่
โอ้มื้อนี้เต็มอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันฐานหัวมันบ่ อืม นี่ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ สี่ฐานน้อยๆ แม่น้องเด่น หมดไฟดีๆนะท่าน ดับไฟดีๆ นี่นินข้าวว่าสวนยางกับสวนปาล์มสวนยูคาเด้อ งานเขาดีห้อง โอ้ย ดับไฟดับไฟ ภารกิจสำเร็จ ว้ายแม่วือๆเนาะ กูเลยเสียว มันสิได้เรียนแล้วว่าสิคือตัวคือตัวเลยบ่ได้ดอก ให้เรียนแท้ มาอยู่เด้อ แม่หลายปานนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียก แม่นอนเวน โอ้ โอ้ลูกเต็มดีตัวฐานนี่ เดี๋ยวข้างหน่อยๆ เพิ่นก็ ฮะ สามสี่ สามฐานน้อยๆแต่มี แต่มีลูก เต็มมันสามฐานน้อยๆ ดับไฟดับไฟ ไฟมันหมดไปละ มันจะไปไม่แห้งนี่อยู่ข้างล่างนี่ ย่ามเวียนซ้ำห่วยเออนั่นน่ะขี่กล้วยเอาไปเอาไปทิ่มเอาไปทิ่ม
เหยียบนี่พ่อ ผมไปเหยียบทางในก่อน
โอ้ เห็นเบิดเลย รับให้เบิด นี่ละห้างมันขี่กล้วยแห้งคักนี่
เครื่องเป็นไหน
มีขวนมืออยู่ข้างน่ะ อันนั้นมึงละเอามา มาเหยียบ ไม่ให้หมด ไฟกับเด่น เหยียบบ่ แต่ทีเดียวบางควนมีอีกบ่
เดี๋ยวบังดูพ่อ
มีดอกก็มีดอกเหยียบอันนั้นมึงนะออก
คือแค่ที่กับที่ที่ที่เพื่อน
โอ้ ที่บ้านเฮียทีกับข้างหัวเรือ ควนนี้เบิดขึ้นไรยุ่ง ห้างขี้กล้วยห่าง จะบอกว่าเกิดไฟขึ้นนี่บักโดโดในเวียนใหญ่ดินี่ มันเสียงมันว่าอยู่
เบิดได้พ่อ
เกิดแล้ว ภารกิจสำเร็จเอาถือไป กลับ
เบิดเลยทำนี่แล้วนี่โอ้เต็มดีขนาดเลยพี่น้องเลย
จบอ่าถือว่าคลิปนี้ จบบริบูรณ์พี่น้องไงภารกิจ คลิป เอาแม่นอนเว้น เรียบร้อยอ่าวันนี้ลุงวันนี้ขอตัวกลับด้วยครับบันเด้อ ขอจบคลิป การเอาแม่นอนเว้นไว้เพียงแค่นี้สักก่อนครับสวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า